นี่เขาก็จะไปเอาไอเดียเรื่องของแอปแผ่นดินไหวของญี่ปุ่นเนี่ยมา
อืม
apply นะครับแล้วจะยังไงครับจะทำหวอ
ครับ
<laughs> น้ำมาแล้ว <laughs> อะไรนะผมก็ไม่เข้าใจนะผมก็ไม่รู้เพราะมันก็มีระบบรายงานน้ำของเราเนี่ยมันก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับแล้วก็สามารถที่จะเช็คได้
<laughs> อืม ครับ อืม
ออนไลน์หลายๆหลายๆด้านเลยเพียงแต่ว่า
อ่า
มันไม่รวมศูนย์นะครับมันไม่บูรณาการนะครับมันต้องเข้าไปแต่ละที่นะคุณอยากจะดูระดับน้ำในเขื่อนคุณก็ต้องไปดูอีกอันนึงคุณอยากจะดูระดับน้ำในจังหวัดนี้ปริมาณฝนก็ต้องไปดูอีกอันนึงอะไรเงี้ยเป็นต้นนะผมยังไม่เห็นอะไรที่มันรวบรวมข้อมูลดังกล่าวมาให้เราดูเราวิเคราะห์หรือมีระบบเตือนภัยมันจริงๆสำคัญที่สุดมันคือต้องเป็นระบบเตือนภัยไอ้
ครับ ครับ อืม อืม อ่าฮะ อืม ครับ
Data ยังไงมันก็มีนะครับแล้ว
อ่า
คนที่มีความรู้เท่านั้นถึงจะเอาไปทำต่อได้แต่ถ้าคนที่ไม่มีความรู้มันต้องเป็นระบบเตือนภัยใช่ไหมระบบเสียงตามสายระบบมือถือระบบอะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องพัฒนานะครับเพราะวันนี้เท่าที่ลองฟังดูจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยการประสานงานภาครัฐการประสานงานของบุคฝ่ายที่เกี่ยวข้องแทบไม่มีเลยนะครับแม้กระทั่งการประสานงานในคณะรัฐมนตรีเองก็ไม่มีนะครับต่างคนต่างทำต่างคนต่างไปไอ้นู่นพูดอย่างไอ้นี่พูดอีกอย่างไอ้นั่นไปนู่นไอ้นี่ขึ้นเหนือไอ้นั่นลงใต้ไปไหนก็ไม่รู้อะไรเงี้ยคือไม่ได้บูรณาการสิ่งต่างๆเหล่านี้ครับที่เป็นอะไรที่พอมันมีวิกฤตขึ้นมาก็จะเป็นตัววัดนะครับว่าเรามีความหวังกับการบริหารราชการของคณะรัฐมนตรีชุดนี้ได้มากน้อยขนาดไหนด้วยก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันว่าจะปรับปรุงได้ไหมอะไรเงี้ยครับ
ใช่ อืมอืม อืม อ่าฮะ ครับ อืม อืม ครับ ครับ <laughs> อาจารย์สุรชัยว่าไงครับดูจากสิ่งที่อาจารย์อารักษ์พูดถึงเนี่ยลูกมันมั่วไปหมดอ่ะการบริหารจัดการมันไม่มีแล้วก็มาตรการในการที่จะช่วยเหลือเยียวยาเนี่ยก็เพิ่งจะเคาะกันออกมาแต่ว่าไม่มีรายละเอียดรูปธรรมในการกำหนดว่าเงินมันควรจะไปถึงผู้ประสบภัยภายในกี่วันกี่ชั่วโมงให้มันเร่งด่วนนะครับตรงนี้อาจารย์สุรชัยมองยังไง ครับ
มองไม่ออกเลยเพราะว่ามองไม่เห็นอนาคต
มองไม่ออก อืม
อืม
น้ำมันท่วมมิด ครับ
มองไม่เห็นอนาคตคือ พอมันเกิดเหตุก็ไปบอกว่ามันเกิดเหตุปัจจุบันทันด่วนฉุกเฉิน มาเร็วมาแรง
อืม ครับ
นะ ก็ไปโทษเทวดาฟ้าดิน
อืม
บอกว่าอ้าวแล้วมีการเตือนไหมบอกเตือนหมดเรียบร้อยแล้วมีระบบปกติเตือนดี
อืม อืม อืม
ถ้าเตือนดีก็แปลว่าอะไร ก็แปลว่า
ครับ ชาวบ้านไม่สนใจเอง
ประชาชนไม่ฟังไม่ฟังเหรอ
คือ อย่างที่อาจารย์สุรชัยพูดอ่ะคือมีนักการเมืองรัฐบาลบอกว่าเนี่ยมีระบบเตือนภัยเตือนแล้วแต่ว่าชาวบ้านเขาลังเลเขายังรีรออ้าว
ดื้อ ดื้อ อืม อ่า ใช่ อ่า
ขอดูก่อนอะไรเงี้ยได้ยินว่าอย่างนั้น
เออ
อ่า
<laughs> ขอดูก่อนอีก
เออ
อ่า
2-3 วันอะไรเงี้ย
นะ แล้วก็บอกว่าเตือนแล้วและเตือนหมดเตือนแล้วเตือนล่วงหน้าเตือนอู้ทุกอย่างดีหมด
ครับ
perfect
อืม
แต่ว่าก็แปลว่าชาวบ้านดื้อชาวบ้านไม่ฟัง
อืม
ชาวบ้านห่วงทรัพย์สิน ชาวบ้านก็เลยกลายเป็น
อืม
อืม
ติดกับดักน้ำท่วม
อ่า
เดือดร้อน
อ่าฮะ ครับ
ก็แปลว่าอะไรก็แปลว่าถ้าคุณไม่เตือนก็แปลว่าประสิทธิภาพในการทำงานเรื่องเตือนภัยล่วงหน้าเนี่ยมันห่วย
อืม
แต่ถ้ายืนยันว่าตัวเองเตือนเรียบร้อยมีระบบดีก็แปลว่าประชาชน
อืม
ดื้อ
อืม
อืม
ผมก็ว่าหน่วยงานรัฐก็ถือว่ายังห่วย
ครับ อ่า
เพราะว่าทำไมคุณไม่สามารถทำให้ประชาชนเขาเข้าใจและได้ความร่วมมือได้
อืม
อ่า